รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงเวลาของคนรักสุขภาพกับรายการ Healthy Club ขับของคนรักสุขภาพนะฮะคุณผู้ชมครับเคยได้ยินไหมครับว่าคนที่อายุมากหรือแก่ตัวไปเนี่ยโอ้โหจะลุกจะนั่งจะเดินเนี่ยเสียงกรอบแกรบตามกระดูกมามากมายเลยนะฮะภาวะในเรื่องของโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุถือว่าเป็นภัยเงียบที่มีอันตรายนะครับผู้สูงอายุหลายท่านเนี่ยหกล้มบ้างอะไรบ้างนิดเดียวเนี่ยกระดูกหักแล้วนะฮะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคนวัยรุ่นกว่านะครับอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปหาคำตอบกันนะครับว่าภาวะกระดูกพรุนในผู้สูงอายุมีความอันตรายขนาดไหนและเรานะครับควรที่จะดูแลตัวเองอย่างไรบ้างเพื่อให้เราไม่เป็นภาวะกระดูกพรุนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราตามไปหาคำตอบนะครับกับทางด้านของภาควิชาออร์โธปิดิกโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรกับรายการ Healthy Club ขับของคนรักสุขภาพครับ ครับอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมไว้นะครับว่ารายการของเราในวันนี้จะพามาหาคำตอบกันครับกับภัยเงียบที่บอกว่าคนป่วยนะโดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับเป็นภาวะโรคกระดูกพรุนทำไมถึงเป็นภัยเงียบและการที่จะเจอเป็นภาวะโรคกระดูกพรุนต้องมาตรวจอย่างไรบ้างรักษาอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้ครับเราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันนะครับกับทางด้านของอาจารย์นายแพทย์อรรถกรจารุศรีวรรณานะครับท่านเป็นอาจารย์แพทย์ประจำภาควิชาออร์โธปิดิกโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวรและตอนนี้อาจารย์ก็อยู่กับเราแล้วนะครับอาจารย์หมอสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของโรคกระดูกพรุนผู้สูงอายุเป็นภัยเงียบทำไมเราใช้คำว่าเป็นภัยเงียบครับ
ครับ ก็คือในผู้สูงอายุนะครับ คนไข้เนี่ยที่เป็นโรคกระดูกพรุนเนื่องจากว่าคนไข้จะไม่มีอาการใดๆนำมาก่อน
อืม
นะครับ การที่คนไข้ มีอาการแล้วนั่นหมายความว่าเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วนะครับ
อ๋อ
ซึ่งภาวะแทรกซ้อนของโรคกระดูกพรุนก็คือมีภาวะกระดูกหัก
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนที่เป็นกระดูกสะโพกหรือว่ากระดูกสันหลัง
อืม
ซึ่งการที่มีกระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังหักเนี่ย ก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวคนไข้เองนะครับ ต่อผู้ดูแล แล้วก็อาจจะนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ครับ
อืมก็คือเมื่อตรวจเจอเนี่ยก็คือต้องกระดูกหักมากระดูกหักนั้นก็คือเป็นภาวะแทรกซ้อนแล้วล่ะ
ใช่ครับ
อย่างเอาเข้าใจง่ายๆคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นไข้หวัดอย่างเงี้ยคุณผู้ชมจะมีอาการปวดหัวตัวร้อนเป็นหวัดมาก่อนอันนี้คุณก็จะเริ่มรู้แหละว่าอ่ะคุณน่าจะเป็นไข้หวัดนะ
ครับ
แต่ในเรื่องของโรคกระดูกพรุนเนี่ย ไม่สามารถรู้เลยว่าขณะนี้นะเราเป็นโรคกระดูกพรุนอยู่ตราบใดที่คนกระดูกหัก หลายคนกระดูกหักก็คิดว่าจะเป็นเกิดจากอุบัติเหตุแต่พอมาตรวจแล้วเนี่ยนี่แหละคือภาวะแทรกซ้อนของโรคกระดูกพรุน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับณปัจจุบันนี้คนไทยเป็นโรคกระดูกพรุนเนี่ยเยอะไหมครับ
โรคกระดูกพรุนนะครับก็คือจะเกิดสัมพันธ์กับ
อืม
ผู้สูงอายุ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในปัจจุบันที่ประเทศไทยกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ครับ
ที่มี ผู้สูงอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากข้อมูลของทางด้านสำนักงานสถิติแห่งชาติก็พบว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยประชากรผู้สูงอายุเราจะใกล้เคียงอายุมากกว่าในที่นี้ผู้สูงอายุคือมากกว่า60ปีขึ้นไปนะครับปริมาณนี้ก็ใกล้เคียงกับ
อาครับ ครับ
20% แล้ว
อืม
ซึ่งปริมาณที่จำนวนที่ 20% เนี่ยก็คือบ่งบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์
ครับผม
นะครับซึ่งถ้า อัตราอุบัติการณ์นะครับถ้าอายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยก็จะพบกระดูกพรุนได้ประมาณ 10% อายุ
อืม
70 ปีจะพบได้สูงขึ้นไปอีก 20%
ครับ
นะครับ 70 ปีสูงถึง 40% แล้วก็มากกว่าอายุ 80 ปีเนี่ยสูงได้ถึง2ใน3เลยครับ
อืมครับคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
ที่จะประสบกับปัญหาโรคนี้กัน
ใช่ครับ
และยิ่งช่วงนี้เนี่ยอย่างที่อาจารย์หมอบอกไปนะครับว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุอัตราผู้สูงอายุเยอะ โรคนี้ก็เยอะตามมาด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องโรคกระดูกพรุนนะครับมันคืออะไรครับเพราะหลายคนก็อาจจะทราบอย่างที่คุณหมอบอกไปว่ากว่าจะตรวจเจอก็คือต้องกระดูกหักก่อนแล้วแหละถึงจะทราบ ก่อนหน้านี้โรคกระดูกพรุนมันเป็นภาวะอะไรยังไงบ้างครับ
โรคกระดูกพรุนนะครับก็คือเกิดจากภาวะที่ร่างกายนะครับมีมวลกระดูกที่ลดลงแล้วก็มีโครงสร้างที่เบาบางมากขึ้นก็ส่งผลทำให้
อืม ครับ
โครงสร้างของกระดูกทั้งหมดเนี่ย มีการเปราะบางนะครับก็เลยส่งผลทำให้มีความเสี่ยงในการที่จะทำให้กระดูกหักได้ง่ายมากขึ้น
อืม ครับ อืมก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะมีเกณฑ์มาตรฐานของเรื่องของมวลกระดูกของมนุษย์เราเนี่ยใช่ไหมครับเราจะมีเครื่องมือวัดอยู่
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าปกติสมมุติว่า100แต่ปรากฏว่าพอมาวัดแล้วเหลือสักประมาณ70-60มันเบาลงแสดงว่ามันก็มีภาวะที่ทำให้กระดูกเนี่ยมันเบาบางลงสามารถเป็นโรคกระดูกพรุนได้
ครับ
นี่ก็คือเข้าใจแบบง่ายๆเลย
ครับแต่เดี๋ยวการวัดเนี่ยมันจะมีเข้าเป็นค่าของเครื่องตรวจ
ครับผม อืมๆครับ
ความหนาแน่นของมวลกระดูกซึ่งมันจะมีค่า เป็น ค่าเฉพาะของมัน
ครับผม
นะครับ
แล้วอย่างงี้คุณหมอครับอย่างคุณหมอบอกว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นผู้สูงอายุ ถ้าเกิดไม่ใช่ผู้สูงอายุสามารถเป็นได้ไหมฮะ
เป็นได้ครับ
ปัจจัยเสี่ยงคืออะไรครับ
เดี๋ยวต้องนาเท้าความเข้าใจก่อนนะครับว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยจริงๆโดยทั่วไปจะมีอยู่2ประเภทนะครับก็คือโรคกระดูกพรุนชนิดที่เรียกว่าปฐมภูมิ
ครับ ครับ อืม
ซึ่งโรคกระดูกพรุนชนิดปฐมภูมิเนี่ยคือเกิดจาก การเสื่อมถอย
ครับ
ของ ร่างกายนะครับอันนี้ก็คือเกิดไปตามวัย
อืม
นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือโรคกระดูกพรุนชนิดทุติยภูมินะครับซึ่งโรคกระดูกพรุนชนิดนี้เนี่ยเกิดจากสาเหตุหรือว่าปัจจัยอื่นๆที่ทำให้มวลกระดูกเนี่ยลดลง นะครับซึ่งสาเหตุต่างๆเนี่ย อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับเรื่องอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอย่างเช่นคนไข้ที่มีโรคทางภาวะต่อมไร้ท่อ
อืม ครับ
หรือว่าการที่ได้รับยา ในกลุ่มที่กดภูมิคุ้มกันหรือว่ายาที่ต้านฮอร์โมนต่างๆนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในกลุ่มพวกยาสเตียรอยด์
อืมๆ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นยาที่ มันจะ กดการสร้างของตัวเนื้อกระดูก
อืมครับผมอันนี้ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงได้
นะครับ อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงปัจจัยหนึ่งนะครับ
อืม
โดยทั่วไปปัจจัยเสี่ยงนะครับของการเป็นโรคกระดูกพรุนไม่ว่าจะเป็นปฐมภูมิหรือทุติยภูมินะครับ มีปัจจัยเสี่ยงได้2ประเภทนะครับคือเป็นปัจจัยเสี่ยงที่สามารถที่จะควบคุมได้กับปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้นะครับปัจจัยเสี่ยงที่ควบคุมได้
อืม ครับ
ก็คือการ ดื่มเหล้าดื่มสุรานะครับสูบบุหรี่
อืม แสดงว่าอันนี้มีผลจริงๆใช่ไหมครับที่เขาบอกกันว่าการดื่มเหล้าเยอะๆสูบบุหรี่จัดๆเนี่ยทำให้เป็นโรคกระดูกพรุน
มีผลครับ การสูบบุหรี่เนี่ยมีผลโดยตรงนะครับแต่การดื่มสุรานี้อาจจะต้องปริมาณมากหน่อย
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับอย่างเช่นภาวะทุพโภชนาการนะครับขาดการออกกำลังกาย
อืม ครับ
หรือว่า อันนี้คือเป็นปัจจัยที่ควบคุมได้ส่วนปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับอย่างเช่นอายุที่เพิ่มมากขึ้นเพศหญิง
อืม ครับ
นะครับซึ่ง หรือว่าโรคประจำตัวต่างๆ
อืม
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ก็คือเป็นไปตาม
อืม
อายุ
ครับ
ตามที่เราเป็นอยู่
ครับคุณหมอครับเมื่อสักครู่นี้ที่คุณหมอบอกว่าในเรื่องของอาหารถ้าเกิดเราหลีกเลี่ยงทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ได้เนี่ยก็จะเป็นการดีทำให้โรคภาวะกระดูกพรุนเป็นช้าลงหลายคนที่รับชมอยู่เนี่ยครับเขาก็หาพวกอาหารเสริมมาให้คุณพ่อคุณแม่กินหรือตัวคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็กินเองด้วยนะครับแล้วผู้สูงอายุทั้งแคลเซียมแล้วก็ในส่วนของคอลลาเจนสิ่งเหล่านี้ครับช่วยได้ไหมฮะ
ครับผม ครับในการที่เราจะเสริมสร้างของภาวะสุขภาพของกระดูกนะครับ สารอาหารที่สำคัญนะครับก็คือตัวแคลเซียม
อืม
แล้วก็วิตามินดีนะครับ
ครับ
ซึ่งแคลเซียมเนี่ยก็คือเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของกระดูกอยู่แล้ว
ครับ
นะครับส่วนอีกอันนึงที่หลายๆคนยังอาจจะไม่ทราบที่มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันก็คือตัววิตามินดี
อืม
นะครับตัววิตามินดีเนี่ยจะเป็นตัวที่คอยที่จะดูดซึมแคลเซียมทำให้แคลเซียมเนี่ยสามารถดูดซึมได้ดีขึ้น
อืมครับ
นะครับการขาดวิตามินดีนอกจากจะทำให้การดูดซึมแคลเซียมลดลงแล้วนะครับยังทำให้ ระบบ กล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยทำงานได้ ไม่เต็มประสิทธิภาพเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในผู้สูงอายุ
ครับ อา
นะครับ
แล้วอย่างงี้อาหารอะไรครับที่เราหามารับประทานได้ง่ายๆเลยที่มีทั้งแคลเซียมแล้วก็มีวิตามินดีที่คุณหมอบอกมาสักครู่นี้
ครับ สำหรับแคลเซียมนะครับก็จะมีเยอะในกลุ่มพวกผลิตภัณฑ์จากนม
อืม
นะครับปลาตัวเล็กตัวน้อย นะครับหรือว่า จะเป็นพวก ถั่วงาเต้าหู้พวกนี้
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็ในวิตามินดีนะครับก็จะมีมากนะครับในเห็ด
ครับ อืม
แล้วก็ปลาทะเลน้ำมันตับปลานะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือมีในธรรมชาติเลยก็คือแสงแดด
ครับ โอ้แสงแดดนะครับนี่ก็คือสามารถทำให้เราได้รับวิตามินดีได้
นะครับ แต่ก็แนะนำว่าควรที่จะสัมผัสแสงแดดนะครับในช่วงเช้าๆหรือช่วงเย็นๆที่แดดไม่จัดจนเกินไปนะครับอย่างน้อยวันละประมาณ
อืม อา ครับ
20-30 นาที
ครับผม
ก็จะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถเปลี่ยนสารตั้งต้นของการสร้างวิตามินดีจากผิวหนัง
อืม ครับ
ครับทำให้ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้มากขึ้น
ครับอันนี้เราคุยกันมาถึงในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงการดูแลตนเองให้ห่างไกลจากภาวะกระดูกพรุนนะครับคราวนี้ถ้าเกิดคนที่เขาเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วครับมันจะเกิดอันตรายอะไรกับร่างกายบ้างอะครับ
ครับก็คืออย่างที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่าโรคกระดูกพรุนเนี่ยคนไข้จะไม่มีอาการใดๆนำมาก่อนก็คือเป็นภัยเงียบ
อืม
แต่ถ้าเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วเนี่ยที่สำคัญก็คือกระดูกสะโพกหักหรือว่ากระดูกสันหลังหักยุบ
อืม ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะส่งผล โดยตรงต่อทั้งคนไข้แล้วก็ต่อญาติผู้ดูแลนะครับซึ่งภาวะกระดูกสะโพกหักเนี่ย
ครับ
เป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญเนื่องจากว่า ใน1ปีนะครับอาจจะเกิดภาวะ ที่แทรกซ้อนต่างๆจากกระดูกหักตามมาทำให้คนไข้เนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตได้สูงถึงเกือบๆ 20% นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ประมาณ1ใน
ครับแล้วปัจจุบันนี้เรามีวิธีการรักษายังไงบ้างครับ
3นะครับ ในการรักษาโรคกระดูกพรุนนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือป้องกัน การเกิด กระดูกหักก็คือป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็การรักษาเรื่องกระดูกพรุน2 อย่างร่วมกันนะครับ
ครับ อืม ครับ
การรักษาก็จะมีการ รักษาโดยการไม่ใช้ยาแล้วก็การใช้ยานะครับ
อืม ครับ
การรักษาโดยการไม่ใช้ยาก็คือนอกจากการเสริมจากแคลเซียมและวิตามินดีที่กล่าวไปในข้างต้นแล้วนะครับก็คือจะมีการออกกำลังกายเพื่อทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมากขึ้นป้องกันการล้มอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าไม่ว่ายาจะรักษาได้ดีแค่ไหนแต่ถ้ามีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดการล้ม
ครับ อืม ครับ
ก็ทำให้กระดูกมีการแตกหักได้ง่ายอยู่ดี
อืมครับผมก็ทราบข้อมูลกันแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ
นะครับ
<coughs> ปัจจัยเสี่ยงการรักษาและคราวนี้เองนะครับที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับเขามีขั้นตอนของการตรวจรักษาอย่างไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปตามดูกันนะฮะว่าขั้นตอนทั้งในเรื่องของการตรวจมวลกระดูกการเจาะเลือดการรักษาเพื่อจะตรวจว่าคุณเป็นภาวะกระดูกพรุนทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันต่อเนื่องเลยครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับเราทราบกันไปแล้วว่าปัจจัยเสี่ยงของการเกิดภาวะกระดูกพรุนในผู้สูงอายุเกิดจากอะไรบ้างและเราจะป้องกันอย่างไรคราวนี้ถ้าเกิดเป็นแล้วต้องมาตรวจรักษาอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับคนไข้ที่เข้ามาเขาต้องเริ่มตั้งแต่ในเรื่องของการตรวจมวลกระดูกก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นเครื่องตรวจมวลกระดูกใช่ไหมฮะ
เครื่องตรวจความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับที่จะใช้ในการวินิจฉัยของภาวะโรคกระดูกพรุน
อืมครับผม ครับผม
นะครับ
แสดงว่าการที่คนไข้จะมาไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาตรวจตรงนี้ต้องมีภาวะอาการ
ครับ
ถึงจะมาตรวจขั้นนี้ได้ต้องมีอาการอะไรอย่างไรบ้างครับคุณหมออยากให้อธิบายแบบสั้นๆให้ได้เข้าใจกันฮะ
ครับ ครับก็คือก่อนที่เราจะมาตรวจความวัดความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับ
ครับ
ก็คือโดยทั่วไปเราก็จะส่งตรวจนะครับในคนไข้ที่มีความเสี่ยงหรือว่าสงสัยที่จะมีภาวะโรคกระดูกพรุน
อืม ครับ อืม
นะครับอย่างเช่น
ครับ
ผู้หญิงที่วัยหมดประจำเดือนหรือว่าผู้ชายที่อายุมากกว่า60มากกว่า50ปีขึ้นไป
ครับ อาครับ
นะครับหรือว่าในกรณีที่มีประวัติเสี่ยงอย่างเช่นได้รับยาสเตียรอยด์นะครับเป็นระยะเวลานานมากกว่า3เดือน
ครับ อืม
มีประวัติในครอบครัวสายตรงนะครับมีคุณพ่อหรือคุณแม่เคยเป็นกระดูกหักหรือว่ามีภาวะกระดูกพรุนมาก่อนหรือว่าตัวคนไข้เองเนี่ยเคยมีภาวะกระดูกหักสะโพกหรือว่ากระดูกสันหลังหักยุบจากภาวะที่แค่ล้มธรรมดาไม่ได้เกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับผมก็จะมาตรวจเมื่อค่าและผลออกมาแล้วครับในกรณีที่คนไข้วัดมาแล้วปรากฏว่า มวลกระดูกน้อยกว่ามาตรฐานที่ตั้งไว้ก็แสดงว่ามีภาวะที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนได้
ใช่ครับถูกต้องครับ
ต้องมีการตรวจยังไงต่อไหมครับหลังจากนั้น
ก็นอกจากที่เราจะตรวจวัดความหนาแน่นของมวลกระดูกจากเครื่องนี้แล้วนะครับ
ครับ
อีกอันนึงที่สำคัญเลยก็คือจะมีการเจาะเลือดนะครับเพื่อที่จะหาภาวะอื่นๆที่อาจจะทำให้เกิดกระดูกพรุนร่วมด้วย
อืม ครับ
นะครับหรือว่าภาวะร่วมที่ทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน
อืม
ซึ่งที่เราจะตรวจนะครับก็คือการทำงานของไตนะครับการทำงานของตับระดับแคลเซียมวิตามินดีนะครับแล้วก็เกลือแร่ต่างๆอย่างเช่นฟอสฟอรัสนะครับ
อืม ครับก็เป็นการตรวจต่อเนื่อง
ใช่ครับ
นะฮะและคราวนี้พอตรวจแล้วโอเคแล้วคนเนี้ยเป็นโรคกระดูกพรุนแน่ๆ เราต้องรักษาอย่างไรต่อครับ
ครับในการรักษาโรคกระดูกพรุนนะครับเราก็จะมีแนวทางการรักษาอยู่2อย่างนะครับก็คือ
ที่คุณหมอบอกไปเมื่อช่วงต้นรายการแล้วนะครับในการรักษาและอย่างนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยมีคำถามอยู่ในใจ
ใช่ครับ
ว่าถ้าเป็นโรคกระดูกพรุนแล้วหายไหมฮะ
อันนี้ก็เป็นคำถามที่
อืม
ถามว่า ก็จำเป็นสำคัญนะครับที่ว่าคนไข้ก็มักจะถามว่าเราจะต้องรับประทานยาไปนานแค่ไหนนะครับ
อืม ครับ
โดยทั่วไปในปัจจุบันเราก็จะดูว่าคนไข้มีภาวะความเสี่ยงของตัวโรคกระดูกพรุนสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าคนไข้ไม่ได้มีภาวะกระดูกหักมาก่อนไม่ได้มีความเสี่ยงสูงหรือว่าตรวจมวลกระดูกแล้วเนี่ยไม่ได้ต่ำมากนะครับ
ครับ
เราก็อาจจะให้รับประทานยา ถ้าในกรณีที่เป็นยารับประทานนะครับไปช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วถ้าตรวจซ้ำมาแล้วเนี่ยมวลกระดูกดีขึ้นก็อาจจะหยุดยาได้นะครับ
อืม ครับ อืมครับผมก็เป็นการรับประทานยาแล้วก็คอยตรวจผลว่ามีมวลกระดูกเพิ่มขึ้นมาไหมอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับแต่จริงๆเรื่องยาเนี่ยมันก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือในกรณีที่ คนไข้เป็นโรคกระดูกพรุนที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับหรือว่าไม่สามารถที่รับประทานยาได้ก็จะมียาในรูปแบบ
อืมๆ
อื่นๆอีกอย่างเช่นยาฉีดนะครับ
อืมครับผมที่สำคัญ
ซึ่ง การที่จะพิจารณาว่าจะเป็นยารูปแบบไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการที่จะ
อา
สั่งจ่ายยาต่อไปนะครับ
ครับผมที่สำคัญที่สุดเลยถ้าเกิดเป็นภาวะกระดูกพรุนแล้วเนี่ยก็ต้องระวังในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นกับกระดูกพรุนมีอะไรยังไงบ้างครับ
ถูกต้องครับ ภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องกระดูกหัก
อืม ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกสะโพกนะครับหรือว่ากระดูกสันหลังหักยุบ
อืม
นะครับก็คือโดยทั่วไปเนี่ยถ้าคนไข้เป็นโรคกระดูกพรุนอาจจะแค่ ล้มโดยที่ไม่ต้องใช้รุนแรงมากคือเดินเดินยืนยืนอยู่แล้วล้มแล้วกระดูกหักได้เนี่ย
อา อาครับ
ก็ เป็นความเสี่ยงเป็นภาวะแทรกซ้อน ที่อาจจะส่งผลทำให้คนไข้เนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ลดลงมีความเจ็บปวดทุกข์ทรมานหรือว่าทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ครับ อา
ครับ
ครับผมนี่ครับก็ทราบแล้วก็ไประมัดระวังตนเองด้วยนะครับทั้งคนที่ยังไม่มีภาวะกระดูกพรุนคุณหมอบอกแล้วว่าดีที่สุดเลยเนี่ยก็คือดูแลตัวเองตั้งแต่อายุน้อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายหรือคนที่เป็นโรคกระดูกพรุนแล้วนะครับก็ต้องดูแลตัวเองอย่าให้ล้มนะฮะนี่คือข้อมูลทั้งหมดนะครับที่คุณหมอได้บอกกับเรา วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากในเรื่องของการตรวจรักษาการรับประทานยาในการดูแลแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่บอกไปคือการดูแลสุขภาพร่างกายของตนเองนะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะไปติดตามไอดอลในการรักษาสุขภาพกับช่วงของ Healthy Idol ครับ
สวัสดีครับผมมิกสุภวิทย์มาน้อยครับเรียนอยู่โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครสวรรค์ครับเริ่มเล่นฟุตบอลแบบจริงจังตอน9 ขวบครับ แล้วก็ มุ่งมั่นเต็มที่มาครับ ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะครับ เล่นไปวันสนุกสนานครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็รู้สึกชื่นชอบรักมันครับ เลยมุ่งมั่นทำเต็มที่มาตลอดครับ ดีใจนะครับ แล้วก็ประทับใจมากครับ ที่เราทำได้และ มุ่งมั่นเต็มที่ครับ ดีใจมากครับ ตอนนั้นถึงกับต้องร้องไห้ครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราครับ ที่ได้ไปเยอรมันต่างประเทศนะครับ ภูมิใจครับ เราต้องแบ่งเวลาครับ เวลาไหนซ้อม เวลาไหนพักผ่อน เวลาซ้อมเราต้องจริงจังครับ มุ่งมั่นครับ ตั้งแต่มาเล่นฟุตบอลสุขภาพร่างกายแล้วแข็งแรงมากขึ้นครับ แข็งแรงแบบ ไม่เจ็บง่ายๆครับ ไม่สบายก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แต่เรารู้สึกตัวแข็งแรงใหญ่ขึ้นหนาขึ้นครับ รักสุขภาพมัน ต้องเป็นทุกคนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะชอบเล่นกีฬาหรือเต้นอาราบิกก็สุขภาพเหมือนกันครับ ถ้าเรา ตั้งใจมันแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ครับ กินอาหารให้เป็นประโยชน์ครบ5หมู่ครับ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์และยาเสพติดครับ
เป็นไงบ้างครับกับสาระที่เรานำมาฝากกันในวันนี้กับรายการ Healthy Club ขับของคนรักสุขภาพ จริงๆแล้วนะครับทุกโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพร่างกายของเราเองนะฮะคุณผู้ชมต้องกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะให้ครบ5หมู่มันออกกำลังกายสม่ำเสมอและไม่ใช้ร่างกายที่เสื่อมเร็วนะฮะไม่ออกกำลังกายที่หนักเกินไปหรือทำงานที่หนักเกินไปแค่นี้ก็จะทำให้คุณนะครับห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บกันได้นะครับเดี๋ยวในช่วงหน้าสัปดาห์หน้านะฮะทางรายการ Healthy Club ขับของคนรักสุขภาพจะมีอะไรนำมาฝากกันอย่าลืมติดตามนะครับแต่วันนี้หมดเวลาลงกันแล้วขอบคุณที่ติดตามกันนะครับสวัสดีครับ